รบกวนขอให้พี่แชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะที่วันนี้มาสืบวิชาใช่ไหมคะ
ใช่ฮะจริงๆ
มาจากไหนคะ
มาจากราชบุรี
มาจากราชบุรี
นั่งรถทัวร์มาเมื่อคืนก็
โอ้โห
ออกจากราชบุรีช่วงเย็นแล้วก็มาถึงนี่ตี 5นะครับก็ของผมเนี่ย ประสบการณ์จากแฟนเป็นรูมาตอยด์มาประมาณ30 ปี
ค่ะ
นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็กินยาหมอ อย่างเข้มข้นเลย
อืม
จนไปรักษากับหมอประจำเนี่ยจนถึงขั้นจะกินยาไม่ได้แล้วจ่ายยาเพิ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าอักเสบมากค่าอักเสบไม่ลงนะครับหมอกำลังพิจารณาว่าจะต้องฉีดยาซึ่งจะต้องเป็นยาจากต่างประเทศเข้ามา
อืม อืม
นะครับเข็มหนึ่งก็หลายบาทอยู่แต่ก็ มีประกันมีอะไรพวกนี้นะไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าไม่หายรู้สึกว่าไม่หายก็เลยอยากจะลอง
อืม
เรียกว่าศาสตร์ทางเลือก
ค่ะ
บ้างนะครับก็เลยไปเจอหมอน้อย
ค่ะ
ใน TikTok
ค่ะ
นะครับก็ได้ไป เป่ากับหมอน้อยมาแล้วหนึ่งครั้งก็อาการดีขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เป็นมานานเนี่ยก็ดีขึ้นได้พักเดียว
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเป็นอีก นะครับก็เลยวันนี้เลยตัดสินใจว่า
อืม
เนื่องจากคิวหมอน้อยเต็ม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 ไปจนสิ้นปีแล้วนะฮะก็เลยตัดสินใจมาสืบวิชาเพื่อจะไปดูแลแฟน
<laughs> ค่ะ อ๋อ
ดูแลภรรยาที่บ้านนะครับ
ดีค่ะดีค่ะอ่า
ก็เป็นวิชาที่ดีมากผมว่าเป็นวิชาที่ดีมากแล้วก็
อืมใช่
เห็นผลชัดมากนะ
อืม
วันแรกณวินาทีที่เป่าเสร็จเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไร
ค่ะ
คล้ายๆกับเคสเมื่อสักครู่อะ
ค่ะ
วินาทีนั้นยังไม่ได้รู้สึกอะไรแฟนผมไม่รู้สึกอะไร แต่พอเช้าวันถัดไป การลุกการนั่งการเจ็บเนื้อเจ็บตัวปวดแข้งปวดขาของเขามันเบาเบาแบบเขาเองก็ไม่รู้ตัว
อ๋อ
แต่เราเนี่ยเป็นคนดูแลเขาอยู่ เราจะสังเกตได้ว่าวันนี้เขาลุก นั่งดีขึ้นเดินดีขึ้นเดินไวขึ้นอะไรพวกนี้
อืมปกติก็จะมีโอยอายอะไรอย่างนี้
ก็เลย จากโอยโอยเยอะๆก็ไม่ค่อยโอย จากก้าวแบบทีละก้าวแบบกว่าจะก้าวได้แบบต้วมเตี้ยมเหมือนเต่าเงี้ยฮะ
<laughs> อ่า
ก็เดินเร็วเลย
อ่า
ถึงแม้จะไม่เดินยังไม่ปกติเหมือนที่เราเดินนะแต่
จ้ะ
ก็เดินเร็ว
ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ก็เห็นผลชัดเจนพอเห็นผลชัดเจนก็
อืม
พอคิวไม่ค่อยได้ ก็เลยเอาเรามาเรียนที่นี่เลยละกันก็เลยตัดสินใจ
อ่าก็เราเลยตัดสินใจมาซื้อวิชาเลย
ใช่ฮะ
ดีมากค่ะพี่